สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์ครับ โอ้รถเฮียเขาต้องมาทำงานบ่เนี่ย สติกเกอร์ก็ติดหน่อยแท้ รถคันบางไงติดสติกเกอร์หน่อยนึง
ติดหลายมันนะ
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ศักดิ์มาทำงานบ่
แม่นครับ
งานใช่อ่ะ
ไอ้หัวตะพานครับอำนาจเจริญ
โอ้กองซื้อไม่เลยบ่นั่น
แม่น
กองยี่ห้ออะไรนั่น
ของนักดนตรีเพิ่นครับ
โอ้ของนักดนตรี
เพิ่นเองเพิ่น แม่นครับ
โอ้
ของเพิ่นเอง
กองเพิ่นเองเลยครับ ของอาจารย์จอดเลย อาจารย์จอดเอากองมาเองเลย อาจารย์ศักดิ์กำลัง ปัดกวาดรถครับมาแต่อำนาจเจริญ รถคันบ่ใหญ่ติดสติกเกอร์น้อยเดียวนึง โอ้รถออกงานหลายครับ สิบ สิบสองล้อก็ออกงานตัวนี่ สิบสองล้อก็ออกงาน ตัวนี้เวทียังนี่
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ธรรมนูญ ซาวด์นะครับ ตอนนี้เป็นวันแรกนะครับที่เราจะทำมินิสิบสี่นะครับ หลังจากที่รับงานไปเต็มเดือนแล้วฮูว่าอาจารย์นุ่น
อืม
เดือนมกราเนี่ยเกือบเต็มเดือนเลยขาดบ่หลายเด้
ขาดจังงาน
ขาดอยู่เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าคน ขาดสร้างของงานครับผม
เออ
ที่เต็มเดือนมกราแล้ว
เตรียมเดือนเตรียมเดือนพอดี สติ๊ก
ขาดบ่หลาย
สติ๊กเกอร์เป็นหยัง คือติดหน่อยเนี่ยมันจังเบิ่งสะอาดสะอ้านบ่หรือจังไดฮะ หรือบ่มีเงิน
ไม่มีเงินครับ แต่แต่แอมนี่เขาก็ตัวน้ำนะครับก็เพื่อเรียนไปเรียนไปแอมหายไปจาก <laughs> เจ้าของแอมก็จะมาเอา
มันพังบ่
ไปของแกก็จะมายึดเอา ครับรถแห่เฮาโอ้งามบ่ครับขอบคุณเฮียโน่นหลายๆครับเราเฮ็ดตัวถังให้ เอาบ่ได้หิ้วมันบ่ได้เฮ็ดตัวถังนี่นี่จอดบ่นี่จอดอยู่หั่นสี่เดือนห้าเดือนบ่ได้เฮ็ดตัวถังเฮียโอ้ยสั่งมื้อเดียวได้เฮ็ดเลย <laughs> อุ้ยขอบคุณทุกแรงศรัทธาขอบคุณทุกคำถากถาง เปิดเบียร์แห้งไหนที่กระจกแตกบ่ได้นะ
แม่นบ่ แม่นถือง่าม่วงบ่
บ่วันเสียงเบียดบ่ วันนี้ก็มาจากบริษัทเอกซาวนะครับ
โอ้กระจกแตก
นะครับ
ถือง่าม่วง
ทะเบียนเขาก็ออกโอ้ทะเบียนแม่ทะเบียนเขาก็ออกว่าแหละครับนี่ครับ ขอบคุณอาจารย์เอกครับซาวชัยภูมินะครับ ทำรถแห่ให้ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ
เวทีครับ สั่นเวทีสั่นดินซัก
สียังไม่ทำไม่ทำนะครับรองพื้นก็ยังไม่ลองโอ้ลองโอ้เขาไม่ได้ปูอยู่ครับ
โป้ก็บ่ทันโป้
บ่ได้เฮ็ดนู่นเฮ็ดยังอยู่
บ่ต้องโป้ดอกเอาจั่งซี้ล่ะมันจั่งคลาสสิก
มันหลายเวอร์ชันเนาะ
แม่น
ปีหน้าเขาก็เฮ็ดเวอร์ชันใหม่แต่บ่ต้องเฮ็ดตัวถังใหม่
เอาสิว่าอู้พ่อใหญ่นี่เลาหัวคิดดีเว้ยเลาเอารูปแบบคลาสสิกใจจริงก็อยากโป้อยู่นะครับแต่มันบ่มีเงินเดี๋ยวนี้
<laughs> นะครับใครที่เห็นใจสายันนะครับ
อ่ะ
ก็โอนมาได้นะครับ ที่หมายเลขเติมบัญชีโอ้
อ๋อรถลุงโทนี่ก็บ่ได้ออกตัวนี้
ตอยบอก็ว่าเฮ็ดสักเขาบอกตอยบว่า ไปสู่บ่ยังนี่
อืม โอ้นี่บ่ระบบเสียงมินิสิบสี่
แม่นแล้ว
วอเทค
ที่เริ่มต้นค่าหกพันเพราะว่าเข้าไปแทนจิบจิบกันนะครับ จิบจิบเขารับหกพันนะครับ
วอเทค
หลังไปแทน หลังไปแทนไว้เก็บครับเก้าพันบาท
ข้างละหกใบ
แต่พี่จอเพิ่มอีกหมื่นสองครับ จอเอลดีเขาก็มี ขายราคาครับไปแล้วราคา
วอเทคข้างละหกใบครับเนี่ย คือช่วงนี้ไปได้หลายราคา ไปเป็นเบสแปดก็ได้ เบสแปดกลางสี่
แม่น
หรือสิเบสเบสหกกลางสองก็ได้ครับ หรือสิเบสสี่กลางหนึ่งก็ได้
จ้างนี้ด้วยครับเด้ออู่เซซ่าหนึ่งเก้าเจ็ดหน่วยมินิสิบสี่ครับ
อืม
ครับเกือบเต็มเดือนแล้วครับเฝ้าจ้างเฝ้าจ้าง <laughs> เกือบเต็มเดือน
นี่ครับ ถ้า สงสาร หรือลิโตนสายัณต์ซาวด์ครับก็จ้าง
พ่อมีเงินใส่หนี้ใส่สินน้ำเขาเนี่ยครับเพราะว่าหน่วยใหญ่ของเรามันรับงานแพงครับสี่หาหมื่น
ครับ
คนกลางกับบ่กล้าจ้างก็ได้เฮ็ดไม่ได้สุดหน่อยมาเฮ็ดสิ่งที่เขามีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
มวนบาไปลงทุนใหม่เด้อครับเด้อให้เจ้าหนี้เข้าใจน้ำแน่
ครับ นี่คือใส่ของที่มีนะครับเนี่ย
ครับนี่คือเอาของที่มีอยู่แล้วตู้กะ
ครับ
สิ่งที่มีอยู่แล้ว
บ่แม่นว่าทำเอาทำเอานี่ไม่ใช้เลย
อืม
เออ นี่ครับ ถ้าสงสารลิตนก็สงสารเฮียสายันลิตนเฮียสายันก็อย่าลืมจ้างธรรมนูญนะครับเด้อ
ครับผมจ้างไปก็ได้ครับผมก็ไปคือเก่าน่ะ เห็นบอกไปว่าพุ่นพุ่นไพ่พุ่น น้ำมันรถบดนี่
โอ
เลย้คอนกันซื้อเติมมัน
ท่วงวะนี่ท่วงท่วงค่าน้ำมันบ่
บ่ได้ บ่ได้ท่วงหมายก็ว่าไปแต่มันบ่มีน้ำมัน
เออ
บ่ได้ท่วงได้นี่
แม่นบ่ โอ้ท่วง
ไกลไว้ไกลน้ำไปพุ่นจ้างไปก็ได้ไปเก่านะครับ
ท่วงค่าน้ำมัน อ้าวนี่ครับเพิ่นกำลังตั้ง
แต่ดูพี่เดียบดังดีไหม
เป็นหยังคือบ่ตั้งทางเดียวให้มันเลี้ยวโลด
ฮะ
บ่ขี้คร้านม้างตั้งใหม่บ่
อย่าง
ก็คือบ่ตั้งทางวีให้มันเลี้ยวไปโลด
ตั้งมันหารถเขารถออกเลยมันนี่มันออกรถ
บ่แล้วก็เว้นช่องหนึ่งที่เหรอ นี่ก็สิม้างตั้งใหม่อีกเด้อบาด
มามึงบ่เดียบนี่
เพิ่นได้เงินเด้
สายันบ่เลี้ยง ได้ขี้ที่หยังอู้ เออเลี้ยงนั่นละ
มึงเห็นเครื่องเสียงดังนะบอกตัก
ได้ ธรรมนูญมาสยาง แล้วเราจะ
เอา
เอาพ่อแอม
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง เอาเดี๋ยวจะน้อยพาชมอีกครับ อาจารย์ขาว โอ้ เปลี่ยนคือหลายเลย เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สักวันครับพี่น้อง